นี้เราทำกุ้งอบวุ้นเส้นกันจ้ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยจ้า น้ำเปล่าจ้า น้ำเปล่าค่ะ <coughs> แล้วก็ใส่ซอสจ้ะ ซอสปรุงรสนะคะ ซอสปรุงรสจ้ะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ ซอสหอยจ้ะ ซอสหอยนางรมนะจ๊ะ น้ำมันงาจ้ะ น้ำมันงานะคะ ใส่ไม่เยอะละค่ะ ขาดบ่ได้เด้นี่พี่น้อง ผงนัวนิดหน่อยจ้า แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยจ้า นิดหน่อยนะคะ <coughs> น้ำตาลจ้ะ ใส่น้ำตาลไปหน่อยหนึ่งนะคะ จ้า น้ำตาล โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากันนะคะ อย่าลืมซีอิ๊วดำหวานนะคะ ใส่ไม่เยอะค่ะ ขอให้เป็นสีเท่านั้นนะคะ ซีอิ๊วดำหวาน ตีค่ะ ตีทุกอย่างให้เข้ากัน ตีน้ำตาลให้ละลายนะคะ ตีเครื่องปรุงให้ละลายจ้า เราใส่วุ้นเส้นนะจ๊ะ ลงไปแช่ในน้ำที่เราทำนี้ไว้นี่แหละค่ะ วุ้นเส้นจะยาวนะคะ ให้เราตัด ลงไปแช่ไว้เลยนะคะ ให้วุ้นเส้นอิ่มตัวจ้าถ้ายาวไปเราก็จะกินยากนะคะ ค่ะ เราแช่ไว้เลยจ้า ทีนี้ ค่ะ เราแช่ไว้นะคะ โอเคค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนจ้า กระเทียมกับพริกไทยจ้ะ กระเทียมพริกไทยนะคะ แล้วก็ขิงค่ะ ฝานบางๆนะจ๊ะ ผัดค่ะ ผัดให้หอมจ้ะ ใส่หมูค่ะ หมูสามชั้นค่ะ ให้ติดมันนะคะ ใส่หมูลงไปผัดจ้า ถ้าเป็นหมูสามชั้นจะดีนะคะ ไม่งั้นก็เป็นมันหมูจ้ะ โอเคค่ะ หมูเริ่มสุกสะดุ้งไฟแล้วนะจ๊ะ ทีนี้เราก็จะใส่ ใส่กุ้งจ้ะ ใส่กุ้งที่เราจะอบนะคะ โอเคค่ะ ใส่กุ้งเสร็จแล้วน้ำที่เราปรุงเอาไว้นะจ๊ะ ที่เราปรุงเอาไว้เมื่อกี้เราก็กับเส้นเรานะคะ สูตรบ้านๆจ้า อย่าซีเรียสเด้อพี่น้อง <laughs> พริกไทยกับกระเทียมนะคะ กลิ่นหอมที่นั่นแล้วเราก็อบเอาไว้จ้า อบเอาไว้สักประมาณห้านาทีแล้วเราจะมาเปิดดูนะคะ ห้านาทีแล้วจ้า เปิดดูสวยงาม ตามท้องเรื่องนะคะ เราก็จะใส่ผักขึ้นช่ายนะคะ อบไปอีกสามนาทีจ้า อบอีกสามนาทีค่ะ สามนาทีแล้วจ้า หนึ่ง สอง สาม เลิศบ่พี่น้อง สวยงามตามท้องเลี้ยงจ้ะ เฮาไปจัดเสิร์ฟกันเนาะค่ะเนาะ แห้งลงแล้วจ้า ตักเสิร์ฟจ้า <laughs> โอ้ยโอ้ยกล้องกล้อง จ้า กุ้งอบวุ้นวุ้นเส้นค่ะ มาเด้อกินข้าวแลงนำกันพี่น้อง <laughs> สวัสดีจ้า